สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ วิธีการทานกุ้งดองซีอิ๊วนะครับหรือจะเรียกกุ้งแช่ซีอิ๊วนะครับ มันคือสไตล์เกาหลีนะครับ ไปด้วยนะครับมีสาหร่ายนะครับสาหร่าย หาซื้อได้ตามสะดวกซื้อเลยก็ได้นะครับปกติถ้าซื้อทั้งชุดเนี่ยมันก็จะมีแถมให้อยู่แล้วนะ
ซื้อเวนก็ได้
แล้วก็จะมีกุ้งนะครับ
ซื้อเวนก็ได้
กระเทียมนะครับกระเทียมสด แล้วก็จะ ซอยนะครับหรือว่าพริกหั่นมานะครับ ก็เป็นน้ำหมักนะครับน้ำหรือเรียกว่าน้ำยำก็ได้นะครับ
น้ำซีอิ๊ว
ก็แล้วก็จะมีน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเอาไว้ราดที่กุ้งนะครับ ก็เดี๋ยวมีมาดูวิธีการกินกันแล้วกันนะครับ ก็ สาหร่ายหนึ่งแผ่นนะครับ แผ่น นะครับให้เราถือได้นะครับให้เราจับ
ใส่พริก
ครับถ้าเราต้องการคำเล็กๆเราก็หั่นนะครับตัดครึ่งก็ได้นะครับถ้าเราต้องการ
เจมส์อย่า
พอดีคำหรือว่าคำโตๆนะครับเต็มปากเต็มคำแล้วก็ใส่ไปทั้งตัวเลยนะครับแล้วก็ ใส่กระเทียมเข้าไปนะครับนี่กระเทียม แบบเผ็ดร้อนเผ็ดร้อนนะครับแล้วก็
ใส่พริก ใส่พริก
น้ำยำนะครับราดไปที่ตัวกุ้งนะครับ
แล้วก็พริกปะ
หรือว่าจะใส่ข้าวก่อนแล้วก็ราดไปที่ข้าวก็ได้ ข้าวที่เขาเอาไปทำข้าวปั้นของญี่ปุ่นนะครับ น้ำราดอีกทีหนึ่งก็ได้นะ
ใส่พริกปะใส่พริก
เพื่อความกลมกล่อมนะครับสุดท้ายนะครับนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ นี่
สูตรพิเศษ
เป็นสูตรพิเศษครับรับรองว่า แซ่บนะครับ
อีหลีเด้อ
แซ่บสุดๆเลยแหละนะครับก็วิธีการทานนะครับจะห่อนะครับจะห่อหรือว่าจะม้วนได้นะครับเอาที่เราสะดวกหรือว่าถนัดเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่
ปลาห่อให้เจมส์
แซ่บอีหลีเด้อ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอเคี้ยวก่อนนะครับ อร่อยจริงนะครับแล้วเดี๋ยวจะบอกว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ
อ่ะ
ก็เราจะได้นะครับความสดของกุ้งเลยนะครับกุ้งสดๆเลยนะครับ ความสดหวานของเนื้อกุ้งนะครับแล้วก็ความเหนียวหนึบของข้าวนะครับข้าวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็สาหร่ายเนี่ยมันก็จะมีความหอมนะครับแล้วก็เราจะได้รสชาติที่มันเผ็ดนะครับ เผ็ดร้อน เพื่อมาตัดนะครับ ครับน้ำหมักเนี่ยนะครับ ตัดจากความเค็มแล้วก็ได้จากกระเทียมนะครับ ก็เป็นรสชาติที่ลงตัวกลมกล่อมมากๆนะครับนี่แหละ
ปะ
อืม
ปะครับ
สไตล์เกาหลีนะครับชุดหนึ่งก็มีขายนะครับชุดหนึ่งก็ไม่แพงนะครับ
อ่ะค่อย 108
180 บาทนะครับ มีบริการจะส่งให้ถึงที่เลย โอเคครับวันนี้จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับผม
ป๊าป๊า